สวัสดีครับ เรามาชมตะกร้อขุนไกรคัพครั้งที่สามนะครับ รอบแรกนะครับ ด้านหน้าเฟรมครับพิสารลือทรครับเจอกับ
สิบต่อสิบสามครับ
ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นทีมงานเจ้าพลอยครับตั้มภูพันธ์
ลูกเสิร์ฟมาครับเบียร์เปิดซีบีชง ล้นแล้วเอาแล้วครับ
แม็กอยุธยาแล้วก็กุ้งอยุธยานะครับ
ลูกนี้อองออง
ฝั่งพิสารลือทรก็จะเป็นเจ้าออยบางใหญ่ครับ
แบรี่โอ้โห พี่พาดโอ้ย
ทีมงานพิสารลือทรครับ
เรียบร้อยครับเบียร์ซุปเปอร์เทนครับ โอ้โห
แต้มหนึ่งต่อศูนย์ครับ
นี่ครับ
มาดูเกมเสิร์ฟเจ้าพลอยครับเสิร์ฟมาลูกนี้
เออ
เปิดหัว
กองเชียร์ของเจ้าเบียร์นี่เยอะอยู่แล้วนะครับที่ท่าขอนยางเลยครับมหาสารคาม
ยกไปไหนฮะลูกนี้ครับ แปรข้ามไปลูกนี้ออกฮะ
กทบครับ ทางทุ่งมหาสารคามอ้าวยังเปิดได้ครับทางด้านของแบรี่เอาแก้ไขไม่ทันนะครับเอ๊ะไม่รู้ว่าใครจะเล่นครับอองอองกับแบรี่
แต้มตัวนี้ครับสองต่อศูนย์ครับ มาดูเกมเสิร์ฟครับ ตัดยอดมายังเปิดได้ครับ ยกมาเจ้าออย
จบเกมครับเซตแรกจบไปแล้วนะ
เตะไม่ข้ามครับเจ้าตั้ม over net นะฮะ
ครับ เป็นทางด้านของทีม ประชาอุทิศเจ็ดเก้าครับขึ้นนำไปก่อนครับหนึ่งต่อศูนย์ครับ พักดื่มน้ำดื่มท่ากันครับ เดี๋ยวกลับลงสนามในเซตที่สองครับ
อากาศตอนนี้บอกเลยครับร้อนละอุมากฮะ แทบจะเป็นลมฮะ
สนามที่สองมีคึกคืนกันเหลือเกินครับ
เสิร์ฟไปครับพี่กุ้งเปิดครับ
นัดสุดท้ายของสายบีนะครับเจ้าพลอยครับเสื้อสีน้ำเงินนะครับเจ้าพลอย
แม็กกี้ยกมาตามภูพานซันแบ็ก เต็มบล็อกฮะโอ้โหครับตัวบล็อกกิ้งลงกับ
ส่วนทางด้าน
พื้นเลยฮะ
พิสารนุถอนเอครับในเสื้อเหลืองนะครับ เหลืองขาวเหลืองขาวฟ้า น้ำเงินส้มนี่เป็น เจ้าพลอย อ้าวมีเส้นแรกเส้นสองนะต้องเหยียบเส้นแรกนะ ถ้าเส้นสองนี่ฟาวนะเออเขามีกติกาเขามีกติกาอยู่
อ่าครับเหยียบเส้นส่งฟาวล์นะฮะ อากาศตอนนี้คือบอกเลยครับแทบไหม้ฮะ
หลงเหลี่ยมหลงเหลี่ยมเอออาเสียแต้มไปแล้วไม่เป็นไรเชื่อกรรมการครับตัดสินเป็นที่ที่สุดเออ
แต้มตัวนี้ครับสามต่อสองครับเสิร์ฟมาลูกนี้
เหยียบเฉพาะ
อ่าครับตัวยกเปิดครับยกเข้าไป
เส้นแรกนะเส้นหลังสุด
โอ้โหเตะไม่ข้ามครับลูกนี้ฮะ
อ่าตอนนี้พี่บนนะครับลงมาแล้วครับพี่บนลงมาแทนพี่ภาคครับ แล้วก็
แต้มตัวนี้ครับสี่ต่อสองครับเสิร์ฟมาเจ้าออยเปิดครับ
ซีบี
พี่สารยกเข้าไปไกลแล้วครับโยนเกมา
ซีบีที่ก็สิทธิ์อาจารย์หน่องนะ เออสิทธิ์อาจารย์หน่องทั้งสองคนเลยครับเจ้าซีบีครับ
เกี่ยวครับเจ้าตั้ม โอ้โหเจ้าตั้มปาดไม่ข้ามครับลูกนี้ฮะ
โคตรหน่องอาจารย์หน่องท่าขอนยาง
สภาพอากาศตอนนี้บอกเลยครับ
คุณชัยดับโศกนะครับ ศูนย์ต่อศูนย์ครับเซตที่สองครับเปิดจังหวะแรกครับออกออกครับแปรี่ครับเรียบร้อยครับเอาเอาครับมาสู้แล้วครับแพ้ตกรอบเลยนะครับกิโลสิบสองเอฟซี
แต้มสามต่อสี่ครับเซตแรกอยู่นะครับ
ต้องสู้แล้วนะครับ
เสิร์ฟไปตรงนี้เจ้าตั้มภูพานเปิดครับ
บินตารีออกออกแอบแบรี่ครับ
แม็กกี้ยกให้ตั้มภูพานซันแบ็กออกฮะ
หนึ่งต่อศูนย์ครับลูกเสิร์ฟของบิ๊กกาลีเปิดนะครับเจ้าเวียซีบีเวีย เรียบร้อยครับลูกนี้ โอ้โหปักเข้าให้ครับนี่ป๋า ป๋าอะไรนะฉายาปักเข้าให้นะมา มาบรรยายอยู่ข้างสนาม ฝั่งนู้นเป็น Takraw sainoi นะเดี๋ยวอีกสักพักครับสิบหกทีมครับจะเป็นทีมงานชมรมตะกร้อสโมสรตำรวจสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับไลฟ์สดนะครับรอบน็อกเอาสิบหกทีมสุดท้าย
อ่าครับเจ้าตั้มเตะหายครับลูกนี้ฮะ ฝั่งทีมงานเจ้าพลอยครับชนะไปก่อนนะครับ รอบแรกครับ รอบนี้ก็คือ
รอบแรกนี้ก็ว่าไปก่อนครับเจ้า
เพื่อจะเข้ารอบต่อไปครับ
เอาครับในจังหวะนี้เป็นคะแนนครับของกิโลสิบสอง
ห้าต่อสี่ครับ เสิร์ฟมาตัดยอดมา
เอฟ ซี
เปิดหลังเท้ายกเองครับเจ้าออยครับ ลูกนี้แก้ไขดีมากฮะ
เลยเส้นแรกเลยครับต้องบอกนะครับ
สวัสดีคนดูยี่สิบกว่าท่านนะครับบรรยากาศตอนนี้ร้อนระอุมากฮะ
สองต่อหนึ่งครับ
ยิ่งกว่าอยู่ทะเลทรายครับบอกเลยฮะ
ลูกเสิร์ฟของบิ๊กกาลี เปิดนะครับซีบีให้กับเจ้าเบียร์ซุปเปอร์เทนโอ้โหเตะอัดบล็อกหลังเลยครับ
เสิร์ฟไปแล้วครับตั้มภูพานเปิด แม็กกี้ยกอย่างให้อย่างนี้ตั้มเตะเรียบร้อยดีครับ
โอเคครับโอ้มารยาทยอดเยี่ยมครับของเราเจ้าเบียร์ กำลังจะเข้าระดับอุดมศึกษานะครับ ระดับมหาวิทยาลัย เพิ่งจบมัธยมศึกษาตอนปลายมา ลูกนี้แบรี่ครับโอ้โห เข้าเต็มข้อครับจังหวะเหยียบครับ อาวุธเด็ดเลยนะครับของทีมงานจาก ลุ่มแม่น้ำ อิรวดีครับ
เดี๋ยวรอบต่อไปสนุกแน่นอนครับสิบหกทีมสุดท้ายครับมีระดับแนวหน้ามาเพียบนะฮะ
เยี่ยมมากครับ
อย่างกะ
สามต่อสองครับ
ไทยแลนด์ลีกครับ เอฟ สิบหก ก็มาครับ
มาลูกนี้ซีบีเปิด
ปักสองเกอครับเจ้าเตยครับ
จบเข้าไปเบียร์ซุปเปอร์เทน ตวัดเรียบร้อยครับ เป็นคะแนนตีเสมอครับของทางด้านทีม
เดี๋ยวรอบสิบหกสนุกแน่นอนครับเดี๋ยวรอชมไลฟ์คู่ต่อไปนะฮะ
ประชาอุทิศเจ็ดเก้าครับ
มาชมคู่นี้กันก่อนครับ
ลูกเสิร์ฟของพี่บนครับนี่ บนแคนจัดคูณเลยครับส่งเข้าประกวด
แต้มแปดต่อห้าครับเสิร์ฟมาลูกนี้เจ้าออยเปิด
พี่บนบอกว่าชอบร้องเพลงของมนแคนแก่นคูณ
ยกไปไหนครับพี่สารลือทรฮะ
เสิร์ฟติดเด็ดครับ จังหวะนี้เป็นคะแนนครับของทางด้านทีมกิโลสิบสอง เอฟ ซี
เสิร์ฟมาลูกนี้เจ้าบอยเปิด ยกมาเจ้าออยลูกนี้วายครับเตะเข้าเน็ตเลยฮะลูกนี้ฮะ
โอ้ นี่ครับไม่ต้อง มีสปอนเซอร์ครับฝากทีมงานเยอะมากโอ้ยลูกเดียวเออออกออกครับตามเล่นไม่ทันนะในจังหวะนี้
ก็ นะครับเปิดยกอ่าครับลูกนี้ล้นไป
สี่ต่อสี่คะแนนครับลูกเสิร์ฟของพี่บนครับเปิดเข่าครับแบรี่
รับตังทอนไปตั้มภูพานซันแบ็กหายฮะ
ออกออกโอ้ฟาวเน็ตครับลูกนี้ เป็นคะแนนครับของทางด้านทีมประชาอุทิศเจ็ดเก้าครับ
แดดร้อนจัดเลยครับบอกเลยครับตอนนี้
ห้าต่อสี่คะแนนครับลูกเสือของพี่บนครับ
ร้อนละอุมากฮะ
นะครับบิตาลีกับแบรี่ครับ
แต่เราได้ชมตะกร้อดีๆครับเดี๋ยวรอบต่อไปสนุกแน่นอนครับ
พยายามจะบล็อกไม่อยู่นะครับทางด้านของเจ้าเวีย
ระดับ พออยกมาทั้งชุดนะฮะ
ห้าต่อห้าคะแนนครับสูสีครับเซตสองครับซีบีให้กับเจ้าเบียร์
เอฟ สิบหกบางซันแล้วก็
ติดบล็อกเฮ้ยซีบีซีบีแก้ไขมาเปิดหัวแบรี่แล้วก็ยังไงแบรี่เหยียบโอ้โหซีบีครับ
จ่าปอนนะครับ
พยายามจะใช้หัวรองครับจังหวะแรกครับ
มาชมกันต่อครับ
เออแต่เอาไม่อยู่ครับลูกนี้ครับลูกเหยียบของแบรี่ครับรุนแรงเหลือเกิน
แต้มเจ็ด ต่อสิบสองครับ แม็กกี้เปิดครับ ยกให้อย่างนี้ตามภูพานเทคตัว
Six
ช่วมบล็อกเลยฮะ
five เออเป็นภาษาสากลเลย เอาละครับขึ้นมาครับลูกนี้เจ้าเวีย โอ้เปิดได้เบลลี่ ของกองบิตาลียอด ยังเปิดได้ซีบีเจ้าเวีย โอ้ว่าไง เอาครับออกนะครับ เออตะกร้อตกพื้นไปแล้วนะครับเออเป็นแต้มนะครับของทางด้านทีม
เจ้าออยเปิดเองยกเองครับจังหวะนี้
กิโลสิบสองเอฟซีนะครับ
หยอดครับเอาครับเกี่ยวมาอย่างนี้ตามภูพาน
ในจังหวะนี้ ตามกฎอยู่แล้วครับถ้าตะกร้อตกพื้นไปครับแต่ผู้เล่นจะโดนตะข่ายครับก็ถือว่าเป็นแต้มนะครับของ
แต่ไม่ข้ามนะฮะ
ทีมที่ได้ครับ นะครับเป็นลูกฟาวล์เลยครับเอาละครับซีบีครับขึ้นมาครับเจ้าเวียหยอดเรียบร้อยครับนี่ครับต้องอาศัยการหยอดนะครับ
แม็กกี้เปิดยกเข้าให้
ในจังหวะนี้
ตั้มซันแบ็กขีกขวาเลยฮะ อะไรนี่ตัวยกอะไรนี่ ตัวยก
เอาละครับแบรี่ครับเอาล้นโอ้โหตังทอนครับ โอ้โหนี่ครับเจอลูกสวนนะครับ
ครับเจ้าออยเปิดครับ เจ้าบอยยกเข้ามาเจ้าออยเตะลูกนี้เข้าตะข่ายอีกแล้วฮะ
จากมีระยองครับ เออ
เจอแดดแบบนี้เข้าไปไม่เป็นเลยนะฮะ
ลูกนี้เป็นตังทอนแบบไม่ได้ตั้งใจครับ ที่บนแคนครับ เอาละครับขึ้นมาครับโดนหนีเหยียบตามน้ำได้แต้มไปครับในด้านของกิโลสองเอฟซี แบรี่ สูสีกันครับเซตนี้ครับ แปดต่อเจ็ดครับลูกเสิร์ฟของอ่องอ่อง ซีบี ซีบีเกียร์ซุปเปอร์เทนครับโอ้โหกดไม่ลงครับลูกนี้ เอาละครับโอ้อาจจะมีเซตตัดสินเซตที่สามหรือเปล่าครับคู่นี้ครับ เอาต่อเจ็ดครับ อ่องอ่อง ซีบีหนึ่งสองเบียร์โอ้แต่ไม่ติดตะข่าย โอ้โหไม่เป็นใจจริงๆครับจังหวะนี้ครับ
ร้อนมากครับผม แต่ก็ต้องทำเพื่อคนดูครับได้ชมตะกร้อสนุกสนุกนะ
เอาละครับกิโลสิบสองสี่ครับ โอ้ต้องเปลี่ยนตัวผู้เล่นครับเอาพี่พาดลงมาแทนที่บนครับ
มาดูด้านหน้าเฟรมครับ เจ้าพลอยครับทีมงาน
เอาละครับมาแล้วครับพี่พาดครับ
ส่งชุดนี้มาครับแม็กกี้ตัวยกเปลี่ยนตัวเป็นเจ้าโอมราชนาวีครับลงมาแล้วฮะ
โอ้โห อาจจะมีเซตกับสี่หรือเปล่าหรือว่าจบแค่เซตนี้มาดู
มาดูครับเกมเตะท่วมครับ
สิบต่อเจ็ดแต้มครับ
ดาวรุ่งจากราชนาวีครับบอกเลยครับทีเด็ดนะฮะ
เสิร์ฟเปิดมาครับซีบี ชงขึ้นไปเบียร์ซุปเปอร์เทน
เสิร์ฟไปลูกนี้ครับ
ลูกนี้โอ้เตะออกอีกแล้วครับ
ครับเปิดครับ ยกมาให้อย่างนี้เจ้าออยเตะโดนเกี่ยวฮะลูกนี้
โอ้โหช็อตไปแล้วครับจังหวะนี้ครับ
โอ้โห
เอาละครับขอเวลานอกครับทำเอาครับทำเอาของทางด้านทีม
มาดูเกมเตะโอมราชนาวีนะฮะ
ก็จะเอาที่เจ็ดเก้าครับโอ้สนามที่สองนี้กำลังมันเลยครับมันนี่เพราะว่าเสียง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 เชียร์นะ
เสิร์ฟมาเจ้าโอมเปิดครับ
สนามที่สองครับ นัดสุดท้ายของสายบีดอกนะครับเจ้าพลอยครับเสื้อน้ำเงินเลยครับ
แม็กกี้ยกให้อย่างนี้โอมราชนาวีเตะไม่ข้ามแล้วฮะ
กับทางด้านของพี่สารหรือถอนทีเอครับเสื้อขาวเหลืองนะครับ
แต้มไปสองต่อศูนย์แล้วนะครับ
คู่สุดท้ายนะครับในรอบแรกครับเตรียมพร้อมเลยนะครับ
เสิร์ฟมาลูกนี้ ออกนะครับ
ทางด้านของสำนักงานกฎหมายเป็นอนงทีบีนะครับกับเสียอุ่นลำพงทีบีนะครับ เตรียมพร้อมเลยนะครับเหลืออีกคู่เดียวครับคู่สุดท้ายครับในรอบแรกครับ
แต้มหนึ่งต่อสองครับมาดูเกมเสิร์ฟครับ เขาเปิดเข่าครับยกซ้ายเข้าไปลูกนี้ เจ้าอ๋อยเตะดีครับ
ถ้าสนามไหนจบก่อนครับก็
มาแล้วเชือดคอแล้วก็ฝั่งโน้น <laughs> ฝั่งโน้นสายฮานะฮะ
ลงแข่งสนามนั้นไปเลยนะครับเพราะว่าเหลือคู่เดียวนะครับ
เตะอยู่ใสครับเตะอยู่ที่นนทบุรีครับสนามจิตเมืองนนท์นะฮะ
ในสายเอชนะครับ
เป็นรายการขุนไกรครับแบ็กซี่ซิปเซิร์ฟครับคู่หน้าข่าวนะครับ หลุดลีกได้ห้าปีครับสามารถลงทำการแข่งขันได้นะครับ โอมราชนาวีเตะไม่ข้ามอีกแล้วฮะ
สิบเอ็ดต่อเจ็ดคะแนนครับ ดูจังหวะการเสิร์ฟมาลูกนี้ครับซีบีเปิด ชงขึ้นไปให้กับเจ้าเวียซุปเปอร์เทนยอดเรียบร้อยครับสวยงามครับลูกนี้
แต้มสี่ต่อหนึ่งครับ
ยังเป็นรอบแรกอยู่ครับ ยี่สิบสี่ทีมสุดท้ายครับ
เสิร์ฟมายังเปิดได้สบายครับ
รอบสองจะเป็นสิบหกทีมโอ้เสิร์ฟสวยครับลูกนี้
แม็กกี้ยกให้น้องโอมลูกนี้เตะโอ้โหเตะดีครับ
แล้วก็ตามน้ำครับโอ้โหอองอองครับ โอ้ไม่พลาดครับ กิโลสิบสอง เอฟ ซี สิบสองต่อแปดครับโอ้ดูอ้าวโดนจับฟาวครับลูกนี้
แต้มสองต่อสี่ครับเสิร์ฟไปตัวเตะเปิดหัวครับจกเข้ามาลูกนี้
ฟาวลูกเสิร์ฟครับ
เตะโอ้โหครับอ่าเอาเลยครับเอ้ยฝั่งโน้นเชือดคอแล้วครับ ไม่ธรรมดาจริงๆครับ
เก้าต่อสิบสองคะแนนครับ
เชือดคอให้ดูฮะ
เสิร์ฟขึ้นเปิดหัวจังหวะเหยียบติดบล็อกโอ้สวยงามครับลูกบล็อกของเจ้าเวียซุปเปอร์เทนครับ
เสิร์ฟมาลูกนี้ ออกนะครับ
สิบต่อสิบสองคะแนนครับ ลูกเสิร์ฟของพี่พาดครับเอาละครับโอ้โห
แต้มสามต่อห้าครับมาดูเกมเสิร์ฟครับเจ้าพลอยครับเสิร์ฟไป
ออกออกให้กับแบรี่ครับ เหยียบจังหวะนี้ได้แต้มเหมือนกัน
ครับตัวยกเปิดหัวหลุดยกข้ามมาอย่างนี้ครับเป็นฟรีบอลของเจ้าพลอยครับตรงนี้โอมราชนาวีท่วมเลยครับ
สิบสามต่อสิบครับ เสิร์ฟมาเปิดจังหวะแรกซีบีครับให้กับเจ้าเวียครับโอ้โหแต่อัดบล็อกเลยครับ บินตารีบล็อกไม่อยู่ครับในจังหวะนี้ สิบเอ็ดต่อสิบสามครับลูกเสิร์ฟของพี่ภาคครับ แบรี่เปิดออกกองชกแบรี่ครับโอ้โหเหยียบหายครับ แม่จังหวะเหยียบที่น้ำหนักไปพร้อมครับ ทิศทางด้วยครับ รับลำบากครับลูกเหยียบของแบรี่ สิบสี่ต่อสิบเอ็ดครับ set point ครั้งที่หนึ่งครับในเซตที่สองครับ เกมไม่เกมครับโอ้โหติดติดตาข่ายครับจบเกมครับเสมอกันหนึ่งต่อหนึ่งครับต้องตัดสินกันในเซตสุดท้ายครับนักกีฬาพักครับ เสมอกันหนึ่งต่อหนึ่งเซตนะครับในสนามที่หนึ่งนะครับ ต้องวัดกันในเซตที่สามนะครับเซตตัดสินนะครับ ส่วนสนามที่สองครับยังเป็นเซตที่สองอยู่นะครับ ในสายดีนะครับ เจ้าพลอยกับ พี่สารหรือถอนทีมเอ
กรรมการปวดหัวบ้างกรรมการปวดหัวให้เป็นเหลืองได้ กล้องไม่มี
เดี๋ยวนักกีฬาขอเวลานอกแป๊บหนึ่งนะครับ มาชมกันต่อครับคู่นี้ฮะเจ้าพลอยเจอกับพิสารหรือถอนนะฮะ รอบนี้เพื่อตัวใบสุดท้ายครับเข้ารอบสิบหกทีมนะฮะ
เรามาดูกันในเซตตัดสินครับเซตที่สามครับเซตสุดท้ายแล้ว ในสนามที่หนึ่งครับ สามต่อหนึ่งครับโอ้โหกิโลสิบสองครับนำทางด้าน ประชาธิปเจ็ดเก้าครับเหลือจะเชื่อครับยอดโอ้โหบล็อกลูกนี้ออกข้างครับ เอาละครับแต่แต้มจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับเซตนี้ สองต่อสามครับลูกเสิร์ฟของพี่พาดครับ หยอดมาครับอ่องอ่องและแบรี่หนีบล็อกก็ยังได้ครับพี่พาดขึ้นมาเจ้าเวีย เรียบร้อยครับโอ้โห เสียงกรี๊ดมารอแล้วนะครับตอนนี้ครับทางด้านของประชาธิปเจ็ดเก้าครับตีเสมอได้แล้วครับ สามต่อสามคะแนนครับ ดูลูกเสิร์ฟครับของพี่พาด ยังได้อยู่ครับลูกนี้หยอดเปิดหนึ่งจังหวะสองของเจ้าซีเอ็ดแล้วก็เจ้าเวียเรียบร้อยครับ เป็นคะแนนครับของทางด้านทีม ประชาอุทิศเจ็ดเก้าครับแซงนำแล้วครับ ถามเอานะครับตอนนี้ขอเวลานอกครับใช้สิทธิ์ครับ ทางด้านของ ในรอบแรกก็ยังเหลืออีกหนึ่งคู่นะครับ ก็ ต้องรอให้จบคู่สุดท้ายก่อนนะครับถึงจะจับฉลากประกบคู่นะครับ เพราะว่าตัวแทนของแต่ละทีมครับจะได้มาจับนะครับ เอาแล้วครับไหลไปแบรี่โอ้ยพี่พาดรับไม่อยู่ครับ โอ้โหจังหวะนี้ครับเสียดายเลยครับ สี่ต่อสี่คะแนนครับ ลูกเสิร์ฟครับของกิโลสิบสอง เอฟ ซี สีบีบให้กับเจ้าเวียครับโอ้โตเกียว งัดไปขึ้นครับจังหวะสอง เป็นคะแนนครับของทางด้าน ประชาธิปเจ็ดเก้า ห้าต่อสี่ครับสูสีดีแพ้ครับคู่นี้ครับสนามที่หนึ่งเสิร์ฟมาเบลลี่ออกออกแบรี่เรียบร้อยครับ โอ้โหประสานงานกันได้เข้าขาจริงๆครับ นะครับบินตาลีครับจะเสิร์ฟให้กับ กิโลสิบสอง เอฟ ซี เท่าครับ เสิร์ฟเข้ามาครับซีบีเปิดย้อนหลังไปนิดหนึ่งเจ้าเวียโอ้เตะบล็อกเลยครับ เป็นคะแนนขึ้นได้อีกรอบครับ ของ ประชาอุทิศเจ็ดเก้า
เอาละครับจบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
หกต่อห้าคะแนนครับ
เป็นทีมของเจ้าพลอยครับ
เอาละครับพี่ภาคเสิร์ฟมาเปิดหัวจังหวะแรกหัวสองแรกโอ้โห
ยืนเป็นที่หนึ่งของสายครับ เข้าไปรอจับฉลากนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ เดี๋ยวเรามาไลฟ์คู่ต่อไปให้ชมนะครับขอบคุณครับ
อุตส่าห์ตั้งหัวชงให้ครับแต่ว่าเกี่ยวไม่โดนครับแบรี่ครับพลาดครับ เจ็ดต่อห้าครับหนีออกไปอีกสองแต้ม